สวัสดีครับพบกับจ่าบอยเจบีอีกแล้วครับผม วันนี้ผมจะพามาดู คน ดัง
คนแปลกหน้า
คนแรกหน้าเป็นนางเอกสาวสวยนะครับ ที่กำลังมาเล่นใน MV เรื่องอะไรเอ่ย จูบสนั่นนะครับผม ขอเชิญพบกับคุณตุ๊กไข่มุกหมูกระทะ
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะโอ้นี่ครับคุณตุ๊กนะคุณตุ๊ก
สวัสดีค่ะ
ตุ๊กเจบีนะครับ
เจบีนะคะ
ใครที่ดูภาพยนตร์เรื่องอะไรเอ่ย
ภาพยนตร์ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่พี่นักร้องน้องนักเลงนะคะ ก็ติดโควิดนะคะ ยังไม่ได้ปิดกล้องค่ะ
และอีกเรื่องนึงที่
อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นของคุณอาพยงพยาคุณนะคะ เรื่องขุมทรัพย์ทับทิมดำนะคะ อันนั้นปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รอโรงหนังเปิดนะคะ ติดตามชมได้ค่ะ
โรงหนัง โรงลิเกโรงหนัง
โรงลิเกก็ได้ค่ะเตงเตงเตงเต
<laughs> นี่ครับ
งเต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 ง
พี่น้องทาง YouTube ยังไม่รู้จักตุ๊กแต่ทาง Facebook รู้จักแล้วนะฮะทาง YouTube
อ๋อ ใช่ค่ะ
ก็ตุ๊กนะครับมาจากไหนเอ่ย
มาจากเมืองชลค่ะ
เป็น ชลบุรีนะครับร้านไข่มุกหมู
ค่ะชล
ใจเขาอยู่
กระทะตรงไหนเอ่ย
อยู่ตรง ปากทางเข้าบ้านเก่าไปพานทองนะคะ อยู่ตรงเลยโรงไฟฟ้าบางปะกง พูดง่ายๆว่าอยู่ตรงอมตะนครนะคะ
อมตะนครนะครับตุ๊กเริ่มจุดเริ่มต้นในวงการนะครับมาจาก
ค่ะ ค่ะ
JB
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกหลายๆคนที่เข้าวงการบันเทิงตอนนี้ป๋อ
ค่ะ
แล้วก็ น้องโบ
ใช่ค่ะ
น้องโบก็ไปอยู่แกรมมี่นะครับเป็นลูกสาวบุญธรรมอีกคนหนึ่ง
อ๋อ หลายคนมาก
มี
หลายคนมากเลยนะคะที่พอทราบมาครูบอยปั้นมาหลายคนมากเลยนะคะ
<laughs> หลายคน
ก็คือจุดเริ่มต้นก็จะมาจากครูบอยนะคะ ที่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นเพิ่มความสำเร็จเนาะให้กับลูกๆในบ้านก็เป็นลูกอีกคนนึงนะคะ น้องตุ๊กเป็นลูกค่ะ
เป็นบ้าน พื้นฐานของนักแสดงนะครับเข้ามาที่นี่ก็คือเหมือนบ้านหนึ่งที่ผลักดันให้ลูกๆหลานๆน้องๆนุ่งๆนะครับให้ไปสู่ความสำเร็จนะครับแล้วแต่
ค่ะ น้องไม่นุ่งเป็นไงครูบอย
ไม่นุ่งก็จัดสิครับ <laughs> วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้
แล้วจัดเลยนะคะครูบอยใจร้อน
MV เพลงนี้ผมกะว่าจะจับเจ๊ตุ๊กจูบเองบังเอิญว่าเราห่วงเรื่องกล้อง
โอ้ไม่ อ๋อไม่มีคนถ่ายให้ใช่ไหมคะ
แล้วมีพี่เสือมาช่วยงานก็เลยอ่ะจับพี่เสือแล้วกันแต่ไม่ให้จูบนะ
จะไปเสือจูบ
ไม่ให้จูบเด็ดขาดคนนี้ <laughs> ไม่ให้จูบเลย
ไม่จูบจริงใช่ไหม <laughs> ไม่จูบจริงนะคะอาจจะเป็นการบังเขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวเรามี มุมกล้อง
บังมุมกล้องไว้นะคะ
เดี๋ยวเรามีเรื่องหน้านะครับตอนนี้งานลูกค้าก็เข้ามาแล้วหลายหลายเพลงอยู่นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
จะให้นี่แหละให้ตุ๊กคนสวยนี่แหละครับมาเล่นอย่างน้อยๆเขาก็ไม่ลืมบ้านตัวเองนะครับ
ค่ะไม่ลืมค่ะไม่ลืมค่ะมีเวลาก็จะมานะคะ
บ้าน JB คือบ้านที่เขาเกิด มีรางวัลการันตีด้วย
มีค่ะเป็น
รางวัลอะไรเอ่ยรางวัลอะไรบ้าง
ถ้วยอินทรีนะคะ อินทรีทองนะคะ
สีทอง
ได้รับรางวัลก็คือว่าทางครูบอยนะคะส่งเข้าประกวด เลยได้รับรางวัลมาเตะเตะเตะถีบเข้าไปเลยนะคะเตะถีบเข้าไปเลยนะคะ
เตะเข้าประกวด <laughs> นะครับ ก็ช่วงนี้มันโควิดเนาะหลายคนยัง่ไม่ได้ดูเพราะหนังยังไม่ได้ออกไม่ได้เข้าโรง
ใช ยังค่ะยังค่ะมีถ่ายเสร็จไปหนึ่งเรื่องมีสามเรื่องนะคะก็คือเพลิงพิศวาสถ่ายไปตั้งแต่โควิดคราวแรกนะคะอันนั้นอาจจะเข้าไปแล้วเนาะแล้วก็ขุมทรัพย์ทับทิมดำนะคะก็เพิ่งจะถ่ายเสร็จก่อนพี่นักร้องน้องนักเลงก็มาต่อเลยค่ะแล้วก็ติดโควิดเลยค่ะยังไม่ได้ปิดกล้องเลยค่ะ
นะครับจะได้เข้า ใช่ก็รอไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็มีโอกาสได้ชมกันนะครับเดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยตุ๊กนะครับน้องตุ๊ก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อจริงอะไรนะ
อารีรัตน์สุวัฒน์
อารีรัตน์ <laughs> ลืมหลายคน
ลืมนะคะลูกเยอะนะคะจำไม่หวัดไม่ไหวแล้วลูกคนนี้หายไปค่อนข้างเป็นปีนะคะ
<laughs> เยอะ ใจบอกไว้เลยว่าใจมาด้วยใจจริงๆมาไกลมากนะชลบุรีผมเนี่ยจะไปที เหนื่อย
คิดแล้วคิดอีก
ทีแล้วคิดอีก
แต่เวลาลูกมานี่ดีใจนะคะที่
นี่ ดีใจเรียกปุ๊บมาปั๊บจริงๆเมื่อวานว่าจะมาคุณแม่ไม่สบายเข้าโรงพยาบาล
ใช่ ค่ะไม่สบายนะคะก็คือคุณแม่เป็นความดันสูงนะคะ
วันนี้ก็เลยมาเล่น ทางค่าย JB พวกเราเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนของค่ายเถียงห้างเรคคอร์ดนะครับเราก็เลยร่วมกันแสดงนะครับที่นี่เราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรให้กันและกันแต่เรายินดี
ค่ะ
JB Record ยินดีช่วยเหลือค่ายพันธมิตรที่พร้อมจะเดินไปด้วยกันนะครับส่วนเพลงไหนที่เป็นของลูกค้าหรือของอะไรต่างๆนะผมก็จะเรียกลูกๆทีมงานนี่แหละมาเล่นนะครับ
แต่เราก็อยู่แบบที่แบบอย่าง
ใช่เพราะงั้นคุณถามว่าคุณภาพที่มันจะเหมือนแบบ ที่อื่นที่เขามองกันนะผมไม่ซีเรียสนะผมทำออกมาแล้ว
ค่ะเอาเราทำงานมีความสุขเอาแค่นี้ค่ะ
ใช่ คนดูรู้เรื่อง
ค่ะ
คนฟังฟังออกจบนะเพราะว่าเราไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์นะเป็นสปอนเซอร์ตัวเองผลิตงานเองทำเองคิดเองถ่ายเองและทำงานไวนะผมเมื่อวานผมถ่ายเพลง ขอโทษ ถ่ายแป๊บเดียวผมไม่เอาคนร้องด้วย
ขอโทษ
<laughs> เอาแต่งตัวต่อแล้วกันโอเค
ค่ะขออนุญาตก่อนนะคะ
แต่งตัวเดี๋ยวรอชมกันนะครับสำหรับเจ๊ตุ๊กคนสวยเนี่ยเขาจะมาเล่นเพลง MV เพลงอะไรนะครับติดตามทางช่องเถียงห้างชาแนลนะโดยมีพระเอกหนุ่มหล่อนะครับตั้มวังดูนะครับตั้มวังดูซึ่งผมก็ได้สนับสนุนให้โอกาสตามที่ผมเคยรับปากเอาไว้ก่อนหน้านู้นนะครับว่ายังไงผมก็จะทำให้เพราะว่าถือคำพูดคำสัตย์แล้วก็การให้อภัยซึ่งกันและกันถือว่าเป็นข้อดีและเป็นสิ่งที่ผมสอนลูกๆหลานๆน้องๆนุ่งทุกคนให้รู้จักคำว่าให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้ให้ตุ๊กมาช่วยงานจริงๆแล้วผม ว่าจะเอานางเอกหน้าใหม่แต่ว่าผมว่า character เนี่ยมัน เหมาะกับสำหรับผู้ใหญ่มากกว่าถ้าตุ๊กเขาทักมาพอดีอยากมาเที่ยวโอเคเลยเหมาะเลยพอดี
เหมาะเลย จะเหมาะเลยค่ะ
<laughs> นะครับ แล้วมาเจอพี่เสือด้วยเหมาะมากพี่เสือมาเล่นเป็นตัวพระรองให้นะครับพระเอกเราเป็นตั้มวังดู โอเคครับสำหรับคลิปนี้จากลาพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าและก็ฝากติดตามสำหรับเถียงห้าง Channel แล้วก็ค่าย JB Record พวกเรามีนักแสดงอีกมากมายหลายคนที่ประสบความสำเร็จแล้วหลายคนที่อยู่ใน จอน้องปออยู่ช่อง5ผมจำชื่อเพลงชื่อหนังไม่ได้ไม่ใช่ชื่อเพลงชื่อหนังไม่ได้โอเคนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย นี่กำลังสร้าง โรงจูบนะครับ สร้างโรงละคร เตรียมเอาไว้รองรับ พี่น้อง FC หรือคนที่จะ มาร่วมงานในอนาคตนี่อาจารย์ซ่านะครับ เป็นช่างเชื่อม ประจำค่าย ผมก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้วนะครับอาจารย์ซ่าเขาจัดการเอง ก็จะทำ อาคารขนาดใหญ่ครับ ใหญ่กว่าตัวบ้านตัวค่ายนะครับก็นู่นยาวไปนู่นเลย โดนไหมเอาให้โดนไง เอาให้โดนก่อน เราจะได้ดูระดับมัน เพราะตัวนี้เป็นหลักอยู่แล้วไง
ไม่อย่างนั้นเราก็แก่
เล็งเอาก็ได้ เพราะมันเหลือเอ็นนิดเดียว ปิดกล้องแป๊บ บ้านแก๊งมาแต่ไสครับ บ้านแก๊งมาแต่ไส
มาได้ใส่อีก
มาแต่ไสอีกนี่แหละมาอยู่นี่แหละมาอยู่สาย
กดลงหน่อย
โอเคครับ
กดลง
ขาดอะไร
ยกอีกยกอีก
ครับ ผมปุ๋ยเจบีเป็นผู้ไทยครับ พี่จ่าเป็นคนทำงานนะครับผม อย่างว่านะฮะศิลปินตัวท็อปในค่ายครับ เดี๋ยวมือด้านเดี๋ยว
เพิ่มอีกจักหน่อย
มือสาก พี่บอยสวัสดีหน่อย
เจริญพร
อันนี้เราทำที่พัก ทั้งนักดนตรีแล้วก็ศิลปินนะครับ นักร้องนักแสดงนะครับ แล้วก็ เป็นที่ทำงานเล็กๆของทางค่ายนะครับ เพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวของ ทาง JB เราใหญ่ขึ้น เดี๋ยวเขาจะหาว่าเลี้ยงดูไม่ดีนะครับ เพราะตอนนี้ศิลปินเรานอนวัดมั่งนอนศาลาข้างทางมั่งนะครับ อาจารย์ต้าก็ไปนอนนู่นทุ่งนาครับ
ผู้ชายไล่อยู่
เอ้ยอาจารย์ซ่าไม่ใช่อาจารย์ต้า
ผู้ชายไล่อยู่ข้างหลังครับผู้หญิงมาอยู่ข้างหน้า
วันนี้ก็มีครับนางเอกที่จะมาถ่ายทำ MV นะครับ เราถ่ายกันเป็นกองปิดนะครับ เราใช้คนกันแค่5 ถึง 6 คนเองนะครับ เพราะเราไม่ได้แจ้งพี่บอยไม่ได้แจ้งนะครับ เพราะว่าด้วยสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บ นะครับนางเอกเราเดินทางมาจากนู้น เขาบอกทำให้เขาด้วยชั้น2นะครับเขาชอบอยู่สูงๆบอก ไปต้นตะขบไปเลยนะครับ ดูฮะ ฝีมือการ ถ่ายทำการทำดนตรีการ
จะ
หลายๆอย่างแล้วมาด
ถ่ายดูนะ
ูการเชื่อมเหล็ก
การเชื่อมครับ
คือบอกได้เลยครับ เชื่อม ไม่ใช่เชื่อม นี่ครับคือที่มาของคำว่าจ่าบอยร้อยอาชีพ คือบอกไทยได้วะไม่ตกพงเลย ว่าพร้อมใต้กล้องพร้อมบานี่ เสียบตาแล้วบานี่ เอาปีนควัน พี่มาเอาตังแปรก่อนเหรอ อะไรไปเลยอู้ยพี่หำแป้หรือเปล่า
อันนี้ใส่กางเกงในครับ
อันนี้ใส่ ลูกคนเล็กครับ ไอ้อ้วง แดดก็แดดได้พี่น้อง เล็กเป็น100 200 โลใหญ่มาอยู่ห่มเนาะ
ใส่ขอนซื้อมือครับ
ครับ
นี่ใครเนี่ย
โอ้ยปุ้ยเจบีปี้เจบุย
ตกงานใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ตกงาน
ทำไมอ่ะทำไมมาเชื่อม
เรา ต้องทำได้ทุกอย่าง
อ๋อจับเหมือน
อันนี้งานในค่ายงานในบ้านงานในบ้าน
ถ้า เราจะทำอะไรเนี่ย
<laughs> ที่พักอาศัยศิลปิน
สอง สอง
ไม่ใช่สอง ที่อยู่ที่พักอาศัยพวกเรานี่แหละครับ <laughs> แขก เดี๋ยวโควิดหมดเนี่ยแขกไปธรรมะเยอะมากเราทำเป็นห้องเป็นห้องไว้เราเก็บ350ชั่วคราวอะไรเงี้ย
อืม แล้ว เราต้องเก็บ1,300เหมือนบ้านลุงพลไหม ฮะ
350
อ๋อบ้านลุงพลก็เก็บ1,300เลยนะ
ชั่วคราว
โอ เค ไอ้ตัวนี้ทำอะไรเนี่ย เล่นบอล